เอาละค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามอยากจะขอคำแนะนำกับคุณหมอปิงนะคะโทรศัพท์มาพูดคุยกันนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้ก็ได้นะคะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายโทรศัพท์มาได้เลยนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 นะคะส่วนการสมัครสมาชิกให้ใช้เบอร์มือถือนะคะ 0869063991 นะคะ 0869063991 ค่ะอาจารย์คะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันต่ออาจารย์บอกว่าวิถีการเลี้ยงดูเด็กๆเนี่ยนะคะของชาวจีนเนี่ยมันเริ่มมาจากพฤติกรรมของผู้ใหญ่
ครับ
นะคะคือผู้ใหญ่เนี่ยจะชอบจดบันทึก
ครับ
แล้วพอเด็กเนี่ยเห็นพฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่ก็เกิดการซึมซับกับพฤติกรรมเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นคนที่ต้องเขียนมาตลอด อันนี้เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะฝึกให้เด็กมีการเรียนรู้ในเรื่องของการเขียน
ครับ
มีวิธีอื่นอีกไหมคะอาจารย์ นอกจากวิธีนี้แล้ว
พฤติกรรมที่เราให้กับเด็กนี่มันจะมีทั้งดีทั้งไม่ดี
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มีทั้งดีทั้งไม่ดี นะครับ เพราะฉะนั้น อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะผมค่อนข้างจะเป็นห่วงก็คือทางที่ไม่ค่อยดี
อืม อือฮึ
นะฮะ คือบางเอิญผมไม่รู้ว่าบางเอิญยังไงก็ไม่ทราบนะฮะ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ย เราค่อนข้างจะชอบ เอาละครมาไว้ตรงประมาณสัก สองทุ่ม
อืม ค่ะ
สองทุ่ม 3 ทุ่มเท่านั้น
ค่ะ
นะฮะ ทีนี้พอ ละครเขาสร้างมาดี
ค่ะ
นะฮะสร้างมาให้น่าติดตาม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ถ้าพ่อแม่คนไหนชอบดูละครโดยที่มีลูกอยู่เนี่ย
อืม
ตรงนั้นจะไม่ดี
อาจารย์กำลังจะบอกว่าอย่างนั้นเด็กดูละครไม่ได้
ไม่ควร
เพราะ
ถ้าหากว่าเป็นละครที่เป็นตอนเดียวจบ
อืม
อันนั้นจบเลย
อือฮึ
นะฮะ
อืม
แต่ถ้าหากว่า ละครที่เป็นตอนแล้วก็
ค่ะ
พ่อแม่เป็นคนนั่งดูตลอด
ค่ะ
นะฮะ ลูกไม่รู้จะไปไหน
อืม
ลูกก็เล่นอยู่ข้างๆ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่2 ขวบ3 ขวบเขาจะเล่นอยู่ตรงข้างๆพ่อแม่
ค่ะ
ข้างๆปู่ย่าตายาย
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะดูแต่หนัง
อืม
นะพอดูหนังเนี่ย เด็กยิ่งดูหนังยิ่งเยอะ
อือฮึ
ยิ่งไม่อยากเรียนหนังสือ
เอาหนังดีๆก็มีเยอะนะอาจารย์นะ
ไม่ใช่ คือ เวลาเด็กตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเขาดูหนังเยอะๆในทีวีก็จะมีสีสันเยอะมาก
ถูกต้อง
นะฮะมันจะแวบไปแวบมา
ถูกต้อง อ่าฮะ
สนุกสนาน
ใช่
นะฮะ
อ่า
แต่พอเวลาเข้าเรียนหนังสือเนี่ย
ค่ะมันไม่มีอะไรแวบไปแวบมานะ
มัน
<chuckles> มันไม่มีสีสันเด็กก็จะพลอยขี้เกียจไปอาจารย์กำลังจะบอกอย่างนั้น
นะฮะ กระ ดานชายกระดานก็จะสีขาวๆสีดำๆสีเขียวๆ
อืม อืมอืมอืมฮ่าฮ่าฮ่า
นะฮะอาจารย์ก็ไปเขียนอยู่ ก็จะไปพูดอยู่ข้างบนพูดอยู่นั่นคนเดียว
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เด็กเขาจะขี้เกียจ เขารู้สึกว่าเอ๊ะอยู่ที่บ้านสนุกกว่า
อืม อืม
ดูหนังสนุกกว่า
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในช่วงเวลา2 ทุ่ม 3 ทุ่มน่าจะเป็นเวลาที่เด็กทำการบ้าน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าเด็กควรจะอ่านหนังสือในตรงช่วงเวลานั้น
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะต้องมีบทบาทในพฤติกรรมตรงนั้นด้วยอืม
ใช่ทีนี้ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่มานั่ง ดูทีวีนั่งดูละครตรงนั้น
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เด็กก็จะดูด้วย
อืม
เด็กก็จะดูด้วย
ค่ะ
นะพอเด็กดูด้วยปั๊บ เด็กก็จะรู้เรื่องมากไป
ค่ะ
เกี่ยวกับละครเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
อืม
เพราะเวลาเด็ก เขาจำไว้อย่างหนึ่ง เด็กทุกคนเนี่ย เขามีความอยากแสดงออก
อ่าใช่
ถูกไหมฮะ
เขาพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่แล้ว
เขาพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็อยากจะแสดงออก
ค่ะ ค่ะ
กับเพื่อนๆเขาอยากจะแข่งกับเพื่อนเขาอยากจะเก่งกว่าเพื่อน
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเด็กคนไหน เรียนหนังสือเก่งคุณจะสังเกต
อืม
นะฮะถ้าเด็กคนไหนเรียนหนังสือเก่ง เขาก็จะพยายามกระตือรือร้นเรียนหนังสือให้ดี
อือฮึ
นะเพื่อ
อืม
เก่งกว่าเพื่อน
อืม
นะแต่ถ้าหากว่า เด็กคนไหนที่ดูหนังเยอะๆ
อืม
เขาก็จะรู้สึกว่าเขาเก่งกว่าเพื่อนเหมือนกัน
แต่เก่งอีกด้านหนึ่ง
แต่เก่งอีกด้านหนึ่ง
เขาก็จะเอาดีด้านนั้นไปเลย
ใช่
เหรอ
ใช่เขาก็จะพยายามที่จะแสดงออกว่าตัวเขาเขารู้มาก
โอ้ แต่จริงๆอาจารย์เด็กเนี่ยเขาก็เหมือนกับเรามักจะบอกว่าเด็กเหมือนผ้าขาวอ่ะ
ครับ
เขาเกิดมาเขาก็ยังไม่มีสีสันอะไรนักหรอกเขาก็สะอาดใสบริสุทธิ์มันอยู่ที่เรา
ใช่ เราจะเติมใส่เข้าไป
จะใส่อะไรให้กับเขาเราจะเติมอะไรให้เขา
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวนี้
นะ
ละครดีๆก็หาได้น้อยนะอาจารย์นะ
ครับคือจริงๆแล้วละครเขา
หาได้น้อย
ทำว่าดีไหมก็ดีเนาะ
อืม
ดีนะแต่ว่า คือปัญหาก็คือ ทำยังไงก็ได้
ค่ะ
คุณให้ลูกนอนก่อน
ค่ะ
นอนตั้งแต่2 ทุ่มซะ
อืม
ถ้าคุณอยากจะดูละคร
มันจะได้ไปเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของเด็กด้วยไหมอาจารย์
เด็กมันนอนเร็วหน่อยก็ดี
ใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติว่า ในความเห็นของส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์มองว่าถ้าเกิดโอเคเราให้เด็กนอนตั้งแต่2 ทุ่มนะคะดึงกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ต้องไปนอนดึกมากเพราะว่าเดี๋ยวตื่นเช้าไปเรียนไม่ไหว
ครับ
พวก ละครอ่ะละครนี่ถ้าเป็นละครแบบละครคติเตือนใจหรือว่าเป็น
คือคุณจะเตือนใจ
สารคดี
ใช่คือสารคดีโอเคเพราะว่ามันเป็นตอนเดียวจบ
อ๋อเข้าใจแล้วอาจารย์อาจารย์กำลังจะ
มันไม่มีการติดตาม
อาๆๆๆค่ะๆๆ
ถูกไหมฮะ เป็นข่าวสารมันไม่มีการติดตามมันจบคันเดียวจบ
ค่ะ อืม
นะแต่ว่าละครมันเป็นต่อเนื่องพอต่อเนื่องปั๊บมันก็จะทำให้เราดึงดูดให้เราอยู่ จอทีวีทุกวัน
คราวนี้แทนที่จะได้นอนทุ่มหนึ่งเอาอีกสักหน่อยหนึ่งหนังกำลังมันเลยเออเดี๋ยวนอนดึกเอยตื่นก็ไม่ไหวอีกสภาพก็แย่เลยอืม
ใช่ เป็นก็ไม่ไหวนะฮะ อันนี้นี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีคือตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะไอ้ตรงนี้
อือฮึ
นะจริงๆแล้วมีตั้งหลายอย่าง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
พฤติกรรมของคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
นะฮะเป็นตัวนั้นเป็นตัวสำคัญที่สุดเพราะว่าอย่าลืมว่าคุณพ่อคุณแม่นั้น
ค่ะ ค่ะ
เป็นอาจารย์คนแรก
เป็นแม่แบบ
เป็นแม่แบบจริงๆนะฮะ
อืมเป็นแม่แบบของลูกเลยล่ะ
เป็นแม่แบบของลูกนะครับเราบอกว่าดูหนังให้ดูแม่
ค่ะ อืม
ถูกไหมฮะคนจะไปแต่งงานใครคุณไปดูแม่เขาก่อน
อืม
ถ้าแม่เขาเป็นคนดุมากๆก็เตรียมใจไว้หน่อย
<chuckles> อาจารย์แล้วจริงไหมที่ในความเห็นส่วนตัวอาจารย์อาจารย์ว่าจริงไหมคะที่เขาบอกว่าพ่อแม่เรียนไม่เก่ง ลูกก็น่าจะเรียนไม่เก่งด้วย
คือเพราะไม่จริง
จำเป็นไหม ความฉลาดไม่ฉลาดมันเป็นกรรมพันธุ์ไหม
ไม่มี
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์เกี่ยวกับการเรียนรู้
อืม อืมค่ะ
เกี่ยวกับการเรียนรู้
เพราะว่าค่ะ
คือถ้าเราไม่ฉลาดเรารู้ตัวว่าเราไม่ฉลาด
ค่ะ ค่ะ
นะเราอยากให้ลูกฉลาดคุณก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
หาวิธีทำให้ลูกฉลาด
มีคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่าอันนี้เห็นด้วยกับความคิดกับอาจารย์เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่ท่านก็ไม่ได้ร่ำเรียนอะไรสูงมากมาย
ครับ
บางท่านก็เป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนาแต่พอมีลูกเนี่ยท่านก็พยายามจะผลักดันลูกให้เรียน ลูกบางคนเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นชาวสวนชาวนาก็จริงแต่จบด็อกเตอร์กันก็เยอะนะอาจารย์นะพูดถึงนะเพราะนั้นเนี่ยฉลาดไม่ฉลาดไม่ได้เกี่ยวกับกรรมพันธุ์เลย
ก็เยอะแยะ ใช่ ใช่ไม่ใช่บอกว่า
เออ
คุณเป็นชาวไร่ชาวนาแล้วตลอดชีวิตลูกหลานเราต้องเป็นชาวไร่ชาวนาซะที่ไหน
เออใช่ใช่มันก็สามารถพัฒนาการได้
ถูกไหมฮะ เราก็จะพัฒนาการได้ทุกคน
อืมค่ะค่ะ
นะฮะเราเทียบเท่าได้เรา พัฒนาได้เท่าเพื่อนได้ทุกคน
ถ้าสมมุติว่าโอเคเราเริ่มจาก ละครโอเคสองทุ่มต้องรีบนอนละ
ครับ
ละครถ้าเป็นละครที่มันยาวเกินไปแล้วก็เนื้อหาที่มันหมิ่นเหม่เกินไปก็
คือผม
ไม่รับเลยจะดีกว่า
ไม่อยากให้เด็กดูละครเลย
อืมแต่บางครั้งละครดีๆก็มีเยอะนะอาจารย์
คือเด็กเขาแยกไม่ออกว่าดีหรือไม่ดี
ถ้าสมมุติว่าเป็นละครสอนเด็กสมมตินะอาจารย์แต่คุณพ่อคุณแม่นั่งด้วยแล้วสอนเขาด้วยโอเคไหมพอไหวไหม
ก็
พอได้อยู่ไหมฮะ
ถ้าเป็นอะไรที่เป็นซีรีส์ติดตามนี่ไม่ควร
อ๋อ
ผมไม่ชอบตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ตอนที่ผมแต่งงานกับภรรยาผมว่าข้อแม้ข้อแรกก็คือ
ค่ะ
ห้ามดูละคร
อืม
เขาจะดูได้ไม่ว่ากัน
ค่ะ
อัดเทปเอา
ค่ะอืม
นะเดี๋ยวนี้สบายเดี๋ยวนี้ทีวีอัดเทปได้
แล้วเดี๋ยวนี้ดูย้อนหลังได้ด้วยอืมค่ะค่ะ
ดูย้อนหลังได้ นะฮะหรือดีที่สุดนะฮะ
ค่ะ
อ่านหนังสือ
อือฮึ
ซื้อคุณอยากรู้เรื่องอะไรมาคุณซื้อหนังสือมาอ่าน
ค่ะ ค่ะ
นะเขาผมทราบมาว่า
ค่ะ ค่ะ
หนังสือไอ้ละครแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเขามีออกหนังสือเฉพาะของเขา
ถูกต้อง
นะคุณซื้อหนังสือมาอ่าน
อ่า
ตราบใดที่คุณอ่านหนังสืออยู่ลูกคุณก็จะอ่านหนังสือ
อือฮะ
นะ
ค่ะ
ลูกคุณก็จะอ่านหนังสือ
อาจารย์มักจะบอกตลอดเวลาตั้งแต่ตอนเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการมีบุตรยากอาจารย์บอกว่า มีบุตรยากว่ายากแล้วนะ
ครับ
แต่พอมีบุตรแล้วจะเลี้ยงบุตรให้เป็นคนที่มีคุณภาพอันนั้นยิ่งยากกว่า
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในเมื่อมีแล้วก็ยากหน่อยก็ขอให้ทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับคือ ครับคือ
อืม
เราไม่ใช่ว่าเราอยากมีบุตรอย่างเดียวผมมันบอกกับคนไข้อยู่ตลอดเวลานะฮะเราก็อยากคุยกับเพื่อนเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
ลูกฉันสอบได้ที่หนึ่ง
อืม
ใช่ไหมลูกฉันสอบเข้ามหาลัยที่นี้โน่นสายโน้น
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เราก็อยากจะคุยแต่ว่า อันที่คุยเนี่ยนะ
อืม
เราที่เราไปโม้เนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราไปโม้ได้
มันก็ต้องมีเรื่องจริงอ่ะ
มันต้อง พอสมควร
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ต้องแลกด้วยเหน็ดเหนื่อยของเรา
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ไม่ใช่วันดีคืนดีพอลูกจบลูกเกิดออกมาก็เราก็ฝันว่า
ค่ะ
อีกหน่อยลูกคง ฉลาด
อืม
นะฮะ
ค่ะ
โดยที่ตัวเราเองเราไม่ทำอะไรไม่ได้โดยที่ตัวเราเอง
แล้วค่ะ
ยังดูหนังทุกคืนไม่ได้
อาจารย์แล้วอย่างสมมติว่าบางท่านที่ฟังรายการอยู่เนี่ยบอกว่าที่ชมรายการอยู่วันนี้บอกว่าอาจารย์มันไม่ทันแล้วโตหมดแล้ว3-4 ขวบแล้วยังพอไหวไหมคะพัฒนาการพวกนี้อืม
ไหวครับ เริ่มจากวันไหนก็ได้เริ่มจากเวลาไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเริ่มจากเวลาไหนก็ได้ทุก9
ค่ะ
ขวบ10 ขวบก็เริ่มได้
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เด็กยังดัดได้
ค่ะ
นะฮะยังไม้อ่อนอยู่
ค่ะ ควรจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องของไปคือคนเราเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไปมองเรื่องของสุขภาพ อ้อยมักจะเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมีพวกนมเนยสารพัดอย่างอยู่ในตู้เย็นเพื่อให้คุณลูกเนี่ยเต็มที่เลย
ครับ
แต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าสุขภาพกายเรามีการส่งเสริมก็จริงนะคะสุขภาพใจ นะคะสติสมองปัญญาการเรียนรู้ไอ้ตรงนั้นเราก็ต้องส่งเสริมด้วยเหมือนกัน
ตรงนั้นสำคัญกว่า
นะฮะ
ผมมองว่าตรงนั้นสำคัญกว่าทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
สารอาหารเราเกินอยู่แล้ว นะฮะ
<laughs> เรากินเยอะเกินไปอยู่แล้ว
เราเกินอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
โรค
อ่า
ที่ทุกวันนี้ที่เราเกิดมาเนี่ยเกิดจากการเกินทั้งนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไอ้ที่บอกว่าเด็กขาดสารอาหารนี่ค่อนข้างจะน้อยยกเว้นแต่ว่าเด็กคนนั้นไม่ กินไม่ครบหมู่
อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
การที่เด็กกินไม่ครบหมู่มาจากไหนก็มาจากพ่อแม่อยู่ดี
บางครั้งก็ปล่อยให้น้องเขาเล่นเกินไปอ่ะ อาหารการกินก็ไม่ค่อยกิน
ปล่อยให้เขาเล่นกันไปเอาใจเขามากเกินไปนะฮะไม่สอนตั้งแต่เด็กนะฮะ
อื ม ถูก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 
แล้วก็ตัวพ่อแม่บางคน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็ กินไม่ครบหมู่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็พ่อแม่ควรจะไม่กินเลยแล้วให้ลูกกินได้ยังไง
ค่ะนะคะเราทราบเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการเรารู้แล้วว่าข้อดีนะคะของการพัฒนาการเด็กก็คือเรื่องของการจดไดอารี่เป็นสิ่งที่ดีนะคะในขณะเดียวกันอาจารย์ปิงก็บอกว่าการดูภาพยนตร์ก็ดีหรือว่าการดูอะไรก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่จะใช้เวลากับตรงนั้นมากจนเกินไปจนไม่ได้มีเวลาให้กับลูกเนี่ยมันก็เป็นผลเสียเหมือนกันนะคะแล้วก็2 ทุ่มอาจารย์ปิงบอกว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เด็กต้องพักผ่อนแล้วนะคะเพราะว่ามันจะกระทบกับเรื่องของการเจริญเติบโตของเด็กในโอกาสต่อๆไปด้วยเหมือนกันนะคะยังมีข้อมูลอีกหลายข้อมูลค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องถามอาจารย์เพิ่มเติมก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไงนะให้นอกจากจะปรับเปลี่ยนเรื่องของเวลาในการหลับการนอนแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่จะต้องทำมากกว่านี้หรือเปล่านะคะพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเบรกสุดท้ายค่ะ